ตอนนี้ผมเดินหาเคอรี่อยู่ครับ จริงๆแล้วผมเดินมาจาก ศูนย์เรียวโมโตสปอร์ตรามคำแหง แต่ว่า ไม่เจอเคอรี่ผมดูในแผนที่ มันบอกว่า ตั้งแต่เรียวโมโตสปอร์ตรามคำแหง จนถึงตรงนี้ จะมีเคอรี่อยู่3จุด 3 สาขา ผมเดินมาไม่มีเลย <laughs> ตอนนี้ผมเอารถ เข้าไปใช้บริการอยู่ที่ศูนย์เรียวโมโตสปอร์ตนะครับ เรื่อง เปลี่ยนข้อต่อ3ทางน้ำหล่อเย็นนะอีกแล้วครับจบยาก <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมเดินมาแล้วตรงนี้ เดินมาจากศูนย์เรียวโมโตสปอร์ตและไปถึง ตรงแยกไฟแดงเมื่อสักครู่นี้ด้านหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู การเดินทางกันดีกว่า วันนี้เป็นวันพุธที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ใช่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนอะไรไม่รู้นะครับ รามคำแหง เดี๋ยวผมหาซอยกันนะ หาซอยไม่เจอ ป้ายบัง ป้ายโดนเสาไฟฟ้าบังอยู่ ฝั่งนู้นจะเป็นรามคำแหง158อ้าว เปิดไฟแต่ไกลนะ <laughs> รถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้า ฝั่งนี้ไม่มีเคอรี่ ตามที่ผมได้ดูในแผนที่นะครับไม่มีเลย ถามใครก็บอกว่าไม่มี <laughs> หมายความว่าผมต้องเดินกลับนะครับ เมื่อสักครู่นี้มี พี่ชายเคอรี่ไปแล้ว ผมจะต้องเดินย้อนออกมา ค่อนข้างที่จะวุ่นวายสักหน่อยหนึ่ง นี่ครับเขากำลังทำ ปฏิบัติหน้าที่ ฝั่งนี้มีรถมา ผมจะออก ซ้ายของรถดีไหม โอเคว่างนะครับไปได้ไปได้ ออกขวาเลย ออกขวานะครับ ว่างๆ ไม่มีเคอรี่แม้แต่สาขาเดียว ผมจะมาคืนสินค้า แน่นะ โอ้ย ถือว่า รถเยอะเหมือนกันนะ ผมคิดว่าบางทีที่นี่ก็เงียบสงบดีนะ ผมจะข้ามสะพานลอยหน้านะครับ หรืออาจจะลอด ใต้สะพานไหม ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูดีกว่าอยากเดินอ้าว มีรถมาจอดต่อท้ายแล้ว ก่อนหน้านี้มีแค่ Toyota Vios คันนี้นะครับจอด แค่คันเดียว และมีรถสีแดงมาจอดทีหลัง นี่ครับ <laughs> เอ๊ะผมข้ามสะพานลอยดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เห็นมุมสูง เผื่อว่าเราจะเห็นป้ายเคอรี่ไกลๆ ผมเดินมาไกลมากเลยท่านผู้ชมนู่นนู่น สถานีรถไฟฟ้าหน้าอ๋อนี่เขาทำอะไรเอ่ย ว้าว สุโกยเดส ตรงนี้เป็นพื้นที่ เกือบจะว่างเปล่าแล้วมั้ง ฝั่งนู้นนะครับ ผมเดินมาจากสถานีรถไฟข้างหน้าโน่นนู่นนะ แต่ว่า ทีนี้ผมจะเดินไปฝั่งนู้น ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถือว่า มาเดินเก็บประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ เดินฝั่งขวา ของถนนได้เปรียบตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ว่าเราเห็น ว่ารถข้างหน้า มัน มาในลักษณะไหนนะครับ คือเราเดินสวนรถเขา เราจะเห็นนะครับ บางคันมาใกล้เราไหมบางคันมาไกลเราหรือเปล่า บางคันมาเร็ว ประมาณนี้นะครับ หมายความว่าถ้ามีรถสักคันหนึ่งมันฉลับมาใกล้ๆเรา เรามองเห็นแล้ว เราตั้งตัวทันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินไป ในลักษณะทิศทางเดียวกันกับ รถ ที่เขากำลังสัญจรกันอยู่ เราจะไม่เห็น เราจะเห็นก็ต่อเมื่อเราต้อง หันหลังนะครับหันมองหลัง จึงจะเห็น ที่นี่เป็นรถมือสองใช่ไหม บอยออโต้กรุ๊ป ว้าว ถือว่าเป็นเต็นท์ที่ ใหญ่อยู่นะข้างหลังก็มีนะครับข้างหลังมีด้วย514รถเมล์สาย514มียาย เดินลงบันได นะครับ ผมกำลังจะไป ลงไหวไหมยาย ไหวนะครับยาย <laughs> ระวังด้วยครับยาย โอเค โอ้โห สำหรับเราถือว่าเหนื่อยนะขึ้นบันได สะพานลอยแล้วดูยายท่านนี้นะ ท่านก็ชราภาพแล้วนะ คงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลำบากมากๆเลย สำหรับ ผู้สูงวัย ขอเป็นกำลังใจให้ยายนะครับ เพราะว่า ข้ามสะพานลอยดีที่สุด โน่นครับศูนย์เรียวโมโตสปอร์ตอยู่ตรงโน้นข้างหน้า ไกลๆเลย ราวๆสัก500 เมตรได้ ถือว่ามาถ่ายวิดีโอ แก้เหงา <laughs> เผื่อเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆ โอ้โห ค่อนข้างที่จะ กลิ่นแรง ผมจะต้องออกเดินไปทางไหน ผมไม่เห็นเคอรี่นะครับหลังจากที่ขึ้นไปสะพานลอยเมื่อสักครู่นี้ ตรงนี้เดินได้นะไป ระวังด้วยครับเผื่อมันถล่มอะไรลงไป เราต้อง ระลึกเสมอนะว่ามันคือเขตก่อสร้าง อาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิด โอ้ตู้อะไรวะนะ ตู้ชาร์จเหรอ ผมเพิ่งจะเห็นภายในมันเมื่อสักครู่นี้แหละ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมจะเดินตรงไป ตอนนี้เราอยู่ที่ BYD CG รามคำแหง ใช่ มันคือรถไฟฟ้าโอ้ยคันนี้ น่าจะ สอยอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะ แต่เชื่อเถอะว่าคนปลอดภัย รถยนต์ มันมีตัวถังซึ่งเป็นเกราะป้องกัน ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ที่นี่เป็น ต้มยำหัวปลา นะท่านผู้ชม ถือว่า มีร้านอาหารอยู่ ค่อนข้างจะปลายนั่นหมายความว่า ถ้าเรามาทำ ธุระอะไรสักอย่างอย่างเช่นมาซื้อรถที่MG นะครับที่นี่ เมื่อใดก็ตามที่ท้องท่านว่างและหิวสามารถที่จะ ไปกินต้มยำหัวปลาอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนั้นได้ นะครับซึ่ง ครบครันนะผมต้องดู หลังขวาด้วยนะครับเผื่อมีรถสักคันหนึ่งมันเลี้ยวเข้ามา เขาอาจจะเห็นหรือไม่เห็นเราก็ได้ เพราะฉะนั้นพึงระวังไว้ และระวังรถสักคันหนึ่งมันอาจจะพุ่งลงมา หาผมที่อยู่ตรงนี้ นะ ซึ่งมันสุดแล้วแต่เวรกรรมที่ ผมได้ทำมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ตรงนี้คือร้าน คินนิดี ใช่ไหม ผมอ่านผิดขออภัยนะครับรับสมัคร พนักงานผู้ช่วยกุ๊กด้วยนะนี่ เป็นร้าน อะไรสักอย่างหนึ่งนะมีผัดไทยนะครับ ที่เป็นรูปภาพ อยู่ตรงนั้น ที่แน่ๆเลยคือมีผัดไทย นะ เดี๋ยวผมดูรถสักครู่หนึ่งนะ ไม่มีครับไม่มี ไปต่อ จากที่เห็นตรงนี้คือ ปั๊มบางจาก นะครับ ไม่ไปไม่ไปเขาเรียกเราเขาเรียกเรา ฉันมาเดินพี่ชาย ขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือ ตรงนี้ปั๊มบางจาก ด้านซ้ายมือของผม เลี้ยวไหมไม่เลี้ยวนะโอเค ในอดีต ที่นี่เคยเป็น ปั๊มปตท.นะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะถูกยุบทิ้งไปแล้ว และจะทำ เหมือนกับเป็นย่านการค้าอะไรสักอย่างหนึ่ง ขณะผมถ่ายวิดีโอผมต้องระวังด้วยนะว่าผมจะเดินตกลงไปข้างล่างหรือเปล่า ตอนนี้มีพ่อหนุ่มน้อยกำลังโบกรถนะครับ ไม่รู้ว่ารถอะไร ที่จะจอดรับเขาแต่ไม่ใช่รถกระเพาะปลาน้ำแดงแน่นอน สังเกตว่าจะเป็นรถสองแถวนะครับที่รับ พ่อหนุ่มคนนี้ไปเรียนแล้ว ซึ่งน่าจะใช่ ข้างหน้าเป็นแยกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าจะมีป้ายเขียนบอกว่า เลี้ยวซ้ายไปที่บางนานะครับตรงไปคือบางปะอิน ที่นี่คือบ้านจัดสรร รามคำแหง150โอเคผมจะผ่าน ที่วินมอเตอร์ไซค์ มีรถเลี้ยวไหม วอลโว่ FH16 ใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะครับ ผมเดาผิด มีรถเลี้ยว ไม่มี อ้าว เอ๊ะเขาไปไหมเนี่ย ไปใช่ไหม เดี๋ยวเพิ่งเหยียบคันเร่งมานะ ผมต้องดูเขาด้วยนะครับ เหยียบคันเร่งเมื่อไหร่ผมตีลังกาหลบ <laughs> ม้วนไปกับกระโปรงรถเขา เพราะถ้าเรายืนนิ่งๆให้รถเขาชนมันกระแทกแรง แต่ถ้าเรากระโดดขึ้นกระโปรงรถแล้วตีลังกาม้วน มันจะเป็นการลด แรงกระแทกได้ระดับหนึ่งนะ โอเคระวังด้วย ออกไปเขาบีบแตรใส่ น้าก็ระวังด้วยนะ จับมือถืออยู่นั่นแหละขับรถ โอเคผมเดินมาถึง ศูนย์ Kawasaki เรียวโมโตสปอร์ตรามคำแหงแล้วนะครับ อยู่ที่ซอยรามคำแหง146ใช่ ผมเดินกลับมาที่จุดเริ่มต้น ผมหาเคอรี่ไม่เจอนะ ใน Google ได้บอกว่ามี ฝั่งโน้น3จุด ตั้งแต่จุดที่ผมถ่ายมานะครับจนถึงตอนนี้ไม่เจอเลย ข้างหน้ามี Ninja 500และมี Ninja ZX-4R โอเคถึงแล้วนะ เดินต่อไปครับ ผมจะกลับไปที่ศูนย์ เผื่อรถเสร็จแล้ว <laughs> ร้อนใช้ได้นะโอ้น้ำแห้งเลยนะครับท่านผู้ชม ในอดีตที่นี่จะ เต็มไปด้วยผักปลานะ แต่ว่าการก่อสร้างอาจจะมีผลพวงทำให้ คลองที่ เต็มไปด้วยน้ำและผักปลา ไม่เหลือแล้วนะเหือดแห้ง เรียกได้ว่า จะบอกว่าเป็นคลองก็ไม่เชิงนะครับ เอาละที่นี่คือ ศูนย์เรียวโมโตสปอร์ตเมื่อสักครู่นี้และข้างในเป็น ศูนย์ซ่อมบำรุง เท่าที่ผมทราบมี อันนี้ขวานี่เป็นไทอัมนะครับไทอัมเป็นขายรถซ่อมบำรุง service ต่างๆ ข้างในเป็น ของ Kawasaki ของแบมเบตต้าอะไรต่างๆนานานะครับ ซอนตรงซอนเตสมีหมดโอเค ไว้เจอกันนะท่านผู้ชม15 นาทีแล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยร้อนด้วยแต่ถือว่าไหว ขอบคุณที่รับชมนะครับและไม่เจอเคอรี่สวัสดีครับผม